สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาต่อกันเลยนะครับ ในส่วนของการรอการลงโทษมาตรา ห้าสิบหก และมาตรา ห้าสิบเจ็ด คราวที่แล้วเราได้พูดคุยกันในมาตราของมาตรา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเนื้อหาในส่วนหนึ่ง และก็มาตรา สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ และมาตรา สามสิบแปด ซึ่งเป็นเนื้อหาที่สามารถออกข้อสอบได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูในข้อในเนื้อหาที่ออกข้อสอบได้อีกส่วนหนึ่ง แต่ไม่ค่อยนิยมในการออกข้อสอบกันก็คือการรอการลงโทษตามมาตรา ห้าสิบห้า และ ห้าสิบแปด อ่าแบ่งแบ่งเป็นตัวย่อยก็คือ หนึ่ง การที่ศาลจะรอการลงโทษได้นั้นจะต้องปรากฏว่าจำเลยได้กระทำความผิดซึ่งกฎหมายบัญญัติซึ่งกฎหมายบัญญัติโทษจำคุกไว้ เฉพาะเพราะฉะนั้นในความผิดที่มีเฉพาะโทษปรับนั้นศาลไม่อาจรอการลงโทษหรือก็การกำหนดโทษได้ และหากว่าคดีนั้นมีโทษจำคุกแล้ว หากศาลพิพากษาลงโทษจำคุกถึงจะรอการลงโทษได้ ถ้าหากว่าศาลพิพากษาให้ลงโทษจำคุก แต่เปลี่ยนการโทษจำคุกเป็นโทษกักขัง ในกรณีนี้ก็ไม่สามารถรอลงรอการลงโทษได้เช่นเดียวกัน สอง คำว่าไม่ปรากฏว่าผู้นั้นได้รับโทษจำคุกมาก่อน ตามมาตรา ห้าสิบหก หมายความว่าไม่เคยได้รับโทษจำคุกจริงๆ ตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุก หมายความว่าไม่เคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำจริงๆ ตามหมายตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกในคดีก่อนๆ เพราะฉะนั้นการรอการลงโทษในคดีก่อนๆก็สามารถที่จะรอการลงโทษในคดีหลังได้อีก ข้อที่สามนะครับ หากเป็นการหากเป็นคดีที่มีการรวมการพิจารณาไว้ การรอการลงโทษนั้นจะต้องเป็นจะต้องพิจารณากันเป็นสำนวนรายสำนวนไป กรณีที่สี่ หากว่าฟ้องการฟ้องสำนวนเดียวกันแต่หลายข้อหาในความผิดหลายกรรมต่างกัน ก็คือตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด ก็คือเป็นความผิดหลายหลายกระทงหลายเจตนาแต่ฟ้องมาในสำนวนเดียวเดียวกัน การรอการลงโทษจะต้องพิจารณา จะต้องพิจารณาโทษเรียงกระทงไปเช่นเดียวกัน กรณีที่ห้า หากว่าความผิดที่จำเลยถูกฟ้องหลายข้อหานั้น มีทั้งความผิดที่อยู่ในขอบข่ายของการรอการลงโทษได้ตามมาตรา ห้าสิบหก และความผิดที่ไม่ได้อยู่ในขอบข่ายของการรอการลงโทษได้ตามมาตรา ห้าสิบหก ในกรณีเช่นนี้ควรลงโทษจำคุกให้เป็นให้เป็นแนวทางเดียวกัน โดยไม่รอการลงโทษ เพื่อไม่ให้เกิดการลัดหลั่นกัน กรณีที่หก ตามมาตรา ห้าสิบหก นั้นมีอยู่สองกรณีคือการรอการลงโทษและการรอการกำหนดโทษ การรอการกำหนดโทษคือกรณีที่ศาลได้มีการพิพากษาว่าจำเลยได้มีความผิดแล้วแต่ศาลยังไม่กำหนดโทษเอาไว้สำหรับโทษจำคุก แต่อย่างไรก็ตามกรณีนี้ศาลจะต้องสั่งลงโทษจำคุกไม่เกินสามปีด้วย กรณีที่เจ็ดก็คือการที่จำเลยเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้รอการให้โทษจำคุกแต่รอการลงโทษไว้ถือว่าจำเลยไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนศาลจึงสั่งรอการลงโทษได้อีก เว้นแต่เว้นแต่คดีเยาวชนและครอบครัว เว้นแต่คดีของเยาวชนแม้จะเคยได้รับโทษจำคุกจริงๆมาก่อนศาลก็สามารถที่จะรอการลงโทษได้อีก กรณีที่แปด หากว่าในคดีก่อนนั้นจำเลยต้องคำพิพากษาถึงที่สุด จำเลยต้องคำพิพากษาแต่ยังไม่ถึงที่สุด ผลของผลของคดีอาจมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ จึงไม่ถือว่าเป็นการ จึงไม่ถือว่าจำเลยได้ต้องรับโทษจำคุกมาก่อนศาลจึงรอการลงโทษได้ในในคดีนี้ กรณีที่เก้า แม้แม้จะเป็นการลงโทษจำคุกในศาลทหารมาก่อน แม้จะเป็นกรณีที่ถูกโทษจำคุกในศาลทหารมาก่อน ก็ไม่สามารถขอรอการลงโทษได้ตามมาตรา ห้าสิบหก อย่างไรก็ตาม ถ้าหากว่าโทษจำคุกที่ได้รับมาก่อนนั้น เป็นความผิดลหุโทษ หรือเป็นโทษที่เกิดจากการกระทำโดยประมาท ก็สามารถรอการลงโทษได้อีก กรณีที่ สิบเอ็ด การนำโทษที่รอมาบวกกับโทษในคดีหลังตามมาตรา ห้าสิบแปด นั้นจะต้องมีหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง กระทำความผิดในเวลาที่ศาลกำหนดรอการกำหนดโทษหรือรอการลงโทษไว้ สอง ไม่ใช่ความผิดที่เกิดขึ้นโดยลหุโทษหรือเกิดขึ้นด้วยความประมาท สาม ศาลพิพากษาให้ลงโทษจำคุกจำเลยในคดีหลัง ให้สังเกตว่าการนำการนำโทษที่รอการลงโทษในคดีก่อนมาบวกในคดีหลังนั้น หรือบวกโทษที่รอในคดีก่อนเข้าไว้ในในในคดีหลังนั้นได้จะต้องมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกจริงๆในคดีหลังด้วย กรณีที่ สิบสอง คำว่าศาลในมาตรา ห้าสิบแปด ให้หมายความรวมถึงทุกชั้นศาล ไม่ได้หมายความรวมถึงเฉพาะศาลชั้นต้นเท่านั้น กรณีที่ สิบสาม การจะนำโทษที่รอมาบวกไว้กับคดีหลังนี้ในคดีหลังนั้นต้องมีการลงโทษจำคุกกันจริงๆ หากว่าโทษในคดีหลังนั้นศาลได้รอการลงโทษอีกก็ไม่สามารถนำโทษในคดีก่อนมาบวกไว้ได้กับคดีหลัง กรณีที่ สิบสี่ กรกรณีที่ สิบสี่ กรณีมีการรอการลงโทษไว้หลายคดี ศาลในคดีหลังมีอำนาจที่จะนำโทษที่รอการลงโทษไว้ในทุกคดีเข้ามาบวกกับในคดีหลังได้ กรณีที่ สิบห้า หากว่าคดีที่เปลี่ยนโทษจำคุกเป็นโทษส่งตัวไปฝึกอบรม จะนำโทษจำคุกมาบวกไม่ได้เช่นเดียวกัน หรือในคดีหลังมีโทษปรับ <coughs> มีแต่โทษปรับก็จะนำโทษจำคุกที่รอ ก็จะนำโทษจำคุกที่รอในคดีหลังมาบวกกับโทษปรับในคดีนี้ไม่ได้เช่นเดียวกัน และการเปลี่ยนโทษจำคุกเป็นโทษกักขังไม่ใช่การเรื่องของการลงโทษจำคุก จึงนำโทษจำคุกในคดีก่อนที่รอไว้มาบวกในคดีหลังนี้ไม่ได้ ศาลจะนำโทษ และศาลก็จะนำโทษในคดีหลังที่เปลี่ยนเป็นโทษกักขังแล้วมารอไม่ได้เช่นเดียวกัน กรณีที่ สิบหก หากว่าศาลพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต ก็ไม่อาจที่จะนำโทษจำคุกในคดีก่อนมาบวกกับคดีหลังได้ กรณีนี้ให้สังเกตดีว่าเป็นการเป็นการแตกต่างกับกรณีนับโทษต่อ ซึ่งนับโทษต่อแม้ว่าโทษใหม่จะเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตก็สามารถนับโทษต่อได้ กรณีสุดท้ายกรณีที่ สิบเจ็ด การบวกโทษจำคุกที่รอไว้ตามมาตรา ห้าสิบแปด นี้ศาลมีอำนาจกระทำได้โดยโจทก์ไม่ต้องมีคำขอมา ครับ กรณีมาตรา ห้าสิบหก และมาตรา ห้าสิบแปด มีในส่วนสำคัญคร่าวๆก็จะมีประมาณเท่านี้ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการอ่านหนังสือครับ สวัสดีครับ